การตลาดครับมี เคล็ดลับฮะ การตลาด มีเคล็ดลับแต่ไม่มีสูตรลับ นึกออกไหมสูตรลับคืออะไร สูตรลับอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ น้ำจิ้มสุกี้ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ใช่ไหม มีเคยมี ผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเขาทำเกี่ยมฉ่ายอร่อยมากเลยรู้จักเกี่ยมฉ่ายกันไหมผักกาดดองครับผักกาดดองอ่ะเออเขาก็บอกว่าเนี่ยสูตรเนี้ยจะไม่ถ่ายทอดให้กับใคร จะถ่ายทอดให้กับลูกหลานอย่างเดียวแต่ลูกหลานไม่มีใครเอาฮะ เขาก็เก็บสูตรลับอันเนี้ยแล้วก็ตายไปพร้อมกับสูตรลับนั้น นะครับข้าวต้มปลาขายกันมาห้าสิบปีครับ เขาก็มีสูตรลับฮะ ราดหน้าที่อร่อยที่สุดก็มีสูตรลับครับขนมชาววังครับขนม ฝอยทองทองหยิบทองหยอดมีสูตรลับ มันถึงอร่อยฮะ เพิ่งไปซื้อ ฝอยทองมา ของชอบฮะฝอยทองครับ สูตรลับฝอยทอง ของเจ๊อะไรก็ไม่รู้นะขายอยู่ ที่ ตลาดออตอ กครับ เมื่อสองปีที่แล้วไปเจอนะ กล่องหนึ่งสองร้อยบาท ถามแม่ค้าว่าเนี่ยแม่ค้าเกิดมาผมยังไม่เคยกินฝอยทองกล่องละสองร้อยเลยนะ <laughs> คือคุยเล่นแม่ค้าก็หัวเราะครับคือเขาคงขายราคานี้มานานแล้วอะแต่เราไม่เคยกินฝอยทองราคาแพงขนาดนั้นฮะถ้าจำความได้ก็ประมาณสิบบาท นะครับ ปัจจุบันฮะไอ้ฝอยทองกล่องนั้นขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบบาทแล้ว แพงหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะแต่ว่าเขามีสูตรลับฮะผมก็ซื้อนะครับซื้อมาแต่กินไม่หมดฮะเพราะว่ามันเยอะมากเลยกล่องนึงเยอะถ้าคือถ้ากินหมดเนี่ยจะอ้วนกว่านี้ประมาณสิบเท่านะฮะ ดังนั้นสูตรลับเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกกัน สูตรลับอย่างเช่นไก่ทอด เค เอฟ ซี เขาก็จะมีเครื่องปรุงนะหลายหลายกี่กี่ชนิดนะแล้วก็มาคลุกอย่างนี้นะครับคลุกกันหน้าหลังอะไรแบบเนี้ยเขามีสูตรลับของเขาโคคาโคล่าครับเป๊ปซี่มีสูตรลับครับแต่การตลาดของเราเนี่ย มีเคล็ดลับฮะเคล็ดลับสิบข้อของการตลาดที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับหนึ่ง การตลาดจะต้องมีการเจาะจงครับ เจาะจงให้ได้ว่าลูกค้าคือใคร ขายใคร ใครเป็นคนซื้อนะครับการตลาดเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราผลิตมาเนี่ยเราเราจะขายให้กับใคร ข้าวแกงริมถนนฮะร้านข้าวแกงริมถนน กับข้าวแกงในห้างสรรพสินค้า คนกินคนละกลุ่มกันหรือเปล่า น่าจะคนละกลุ่มกันถูกไหมครับก็ ริมถนนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์พวก messenger นะขับไปแอะแล้วไปนั่งกินนะครับ ผมเองก็ต้องไปนั่งกินนะผมต้องไปลองชิมดูครับว่าข้าวแกงร้านไหนอร่อยนะครับก็ บางร้านก็อร่อยบางร้านก็ไม่อร่อยนะแล้วก็ข้าวแกงใน food court ในห้างสรรพสินค้าผมก็มาลองกินดูนะว่ามันอันไหนอร่อยกว่ากันนะครับทุกวันนี้ ชีวิตใช้อยู่กับการชิมอาหารนะครับใครออกสินค้าตัวไหนออกมานะครับในท้องตลาดเนี่ย กินหมดเลย นะครับ กินทุกอย่างเลยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรออกใหม่ใครบอกว่าสูตรสี่สิบปีเนี่ยคือขึ้นป้ายเลยก๋วยเตี๋ยวราดหน้าสี่สิบปีคือเพิ่งเห็นมันมาตั้งเนี่ยผมอยู่บ้านอยู่แถวนั้นมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยอยู่ดีๆก็มาถึงสี่สิบปีเฉยเลยนะฮะก็เลยอ๋อโอเคเขามีวิธีการ present กันอย่างนี้นี่เองนะครับ นั่งไปขับรถไปครับไปตรงถนนสาทรไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนั้นบอกได้เลยว่า พนักงานเสิร์ฟ สวยที่สุดในประเทศไทยครับ อ้าวจริงๆ พนักงานเสิร์ฟสวยที่สุดในประเทศไทยคือเกิดมาไม่เคยเห็นว่า ลูกครึ่งมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเรือ ลูกครึ่งนี่ไม่ใช่ลูกครึ่งพม่ากับไทยนะลูกครึ่งฝรั่งนะครับ ลูกครึ่งมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ ปรากฏว่าอ๋อเพิ่งรู้นะครับ ว่า สาวน้อยคนนั้นเนี่ยสองคนที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาเป็นน้องของแฟนพี่อ่ำอมรินทร์ เขามาขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แถวสาทรนะก็อ๋อโอเคมิน่าโคตรสวยเลยนะครับวันนั้นธรรมดากินก๋วยเตี๋ยวเรือชามเดียวนะฮะวันนั้นก็ซัดไปสักแปดชามนะครับ ให้น้องเขากดไลค์ใน Facebook ให้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยชีกอเลยนะนะฮะ ภาษาจีนแต้จิ๋วเขาเรียกว่าชีกอกุ้ยนะครับภาษาไทยแปลว่าคนน่ารักนะครับ การตลาดครับมีเคล็ดลับครับหนึ่ง ไปแล้วนะฮะว่าจะต้องเจาะจงนะครับว่าลูกค้าคือใครนะครับจะขายให้กับใครนะครับอันที่สองคือต้องชัดเจนครับ
สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ High Balance เค ดี ที เอ็กซ์ Plus ซี เอ็ด คิดถึงหนังสือคิดถึง ซี เอ็ด มหาวิทยาลัยมหิดล
เราต้องระบุให้ได้ว่าสินค้าเนี่ยเราทำมาเพื่ออะไร ประโยชน์มันคืออะไรเพื่อความบันเทิง ยาลดกรดเขาก็บอกเลยว่าลดกรดใช่ไหมลดกรดในกระเพาะยาแก้ปวดหัวก็บอกว่าแก้ปวดหัวนะครับสถานที่บางสถานที่ครับเขาเป็นสถาน
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Damrong Pinkoon
การตลาดมีเคล็ดลับข้อที่สองครับคือต้องชัดเจนครับเราต้องระบุให้ได้ว่าสินค้าเนี่ยเราทำมาเพื่ออะไร ประโยชน์มันคืออะไรเพื่อความบันเทิงหรือทำมาเพื่อแก้ท้องผูกนะครับดูหนังของเราแล้วเข้าห้องน้ำสะดวกนะครับสบายนะครับ ยาลดกรดเขาก็บอกเลยว่าลดกรดใช่ไหมลดกรดในกระเพาะยาแก้ปวดหัวก็บอกว่าแก้ปวดหัวนะครับสถานที่บางสถานที่ครับเขาเป็นสถานที่สำหรับเด็กนะเขาก็เปิดมาแล้วกูอีกลงทุนกันเป็นร้อยล้านเลยนะแล้วเขาก็ไปให้เด็กมานั่งเล่นกันมีมีสไลเดอร์ แบบบนบกนะไม่ใช่ในน้ำนะเป็นที่เลื่อนเลื่อนลงมามีให้เด็กปีนกันเยอะแยะเลยนะฮะทุกอย่างเขาก็หุ้มไปด้วยโฟมนะครับแล้วก็หุ้มไปด้วยฟองน้ำอะไรแบบนี้ ทีนี้ไปเจอพ่อแม่หลายคนเลยนะฮะผมก็เห็นว่า คือพ่อแม่เขา เขากลัวลูกหกล้มแต่พื้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพื้นแข็งๆพื้นมันเป็นนิ่มๆเป็นเหมือนฟองน้ำเหมือนเตียงนอนบ้านเราอ่ะ เขาก็เดินประคองลูกอย่างเงี้ย ก็ตุ๊กติ๊กคือเหมือนเหมือนเลี้ยงไก่อะฮะเหมือนต้อนไก่อะกลัวลูกหกล้มผมก็พี่ถ้าลูกหกล้มไปเนี่ย มันก็ไม่เจ็บหรอกเพราะมันเป็นนิ่มๆปล่อยลูกหกล้มบ้างก็ได้นะหัวกระแทกก็ไม่เจ็บนะเออเพราะว่าคืออย่างน้อยอ่ะปล่อยให้เด็กเขาได้เดินได้ทำอะไรบ้างนะครับขี่จักรยานเนี่ยกว่าเราจะขี่เป็นเราก็ล้มไปหลายครั้งใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ปล่อยลูกเขาทำอะไรสิ่งที่ลูกควรจะทำบ้างไม่ต้องไปประคบประหงมขนาดนั้นนะครับ ทำเป็นไข่ในหินไปได้เนาะนะฮะ การตลาดครับต้องมีเป้าหมายฮะ เป้าหมายเพื่อการค้าหรือเพื่อสร้างกำไร หรือเพื่อการกุศล เพื่อองค์กรเพื่อ ขยายฐานลูกค้า เพื่อขายให้อยู่รอดนะครับเพื่อให้คนรู้จักแบรนด์ของเราเพื่อการสร้างการตลาดอะไรแบบนี้คือการตลาดต้องมีเป้าหมายชัดเจนมันถึงจะทำแล้วสำเร็จนะฮะ กรุงเทพ มีเป้าหมายครับบอกว่าอยากให้ เด็กไทยเนี่ยอ่านหนังสือมากขึ้น นะแต่ว่าก็ยัง ยังมี ยังไม่จบนะหมายถึงว่าจะต้องอ่านหนังสือมากขึ้นเพื่อจุดจุดจุดนึกออกไหมคือมันจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับเพราะว่าผมไปเจอน้องคนหนึ่งที่ร้านขายหนังสือ เขาเจอผมเขาก็เข้ามายกมือไหว้สวัสดีนะครับเขาก็บอกว่าเคยอ่านหนังสือของผมโหจำได้เลยพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะอะไรแบบนี้ผมก็ครับครับแล้วอ่านมากี่เล่มครับ อ่านเล่มเดียวค่ะ นะครับชื่อเกาสมองนะครับผมก็อ๋อโอเคครับครับแล้วทำไมมาอ่านเกาสมองอ่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาอ่านหนังสืออีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าพออ่านไปแล้วเนี่ย เหมือนใช้เวลาไม่คุ้มค่า อ่านหนังสือมากกว่าห้าสิบเล่มนะคะเขาบอกเขาเล่าให้ผมฟังนะเขาอ่านหนังสือมากกว่าห้าสิบเล่มแต่ว่าอ่านไปแล้วมันไม่ค่อยพัฒนาตนเองเลยก็เลยค่อยๆมาอ่านหนังสือของผม เป็นแนวจิตวิทยาพัฒนาตนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าผมก็อยากจะสนับสนุนเหมือนกันครับว่าถ้า นโยบายของรัฐบาลนโยบายของกรุงเทพเนี่ยบอกว่าให้คนอ่านหนังสือให้เด็กอ่านหนังสือนะครับผมก็บอกเลยครับว่าเพื่อ ให้เขาเกิด ประโยชน์ในการพัฒนาตนเองครับ นับจากวันนี้นะฮะ คุณโทรมาที่ รายการเราได้เลยหรือที่ Facebook ของเรานะครับ ห้องสมุดที่ไหนในประเทศนะครับทั้งประเทศเลยนะฮะ ผมมีหนังสือประมาณสี่สิบปกนะครับทั้งปกใหม่ปกเก่าเนี่ยคุณอยากได้เล่มไหนนะคุณติดต่อมาเลยทาง Facebook นะครับ Damrong Pinkoon นะครับ Facebook แล้วก็ slash Damrong Pinkoon นะครับตัวหนังสือจะขึ้นเลยนะฮะปึ๊บ เข้ามาคลิกไลค์ส่งข้อความมาหรือโทรศัพท์มานะครับศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สามพันนะครับก็อยากได้เล่มไหนนะครับเฉพาะห้องสมุดนะฮะ ให้ฟรีเลยครับไม่ต้องไม่ต้องมาจ่ายตังค์ผมฮะยกให้ฟรีเลยฮะ เคล็ดลับข้อที่สี่นะครับการตลาดจะต้องมีวิธีการสื่อสารการตลาดที่เก่งครับ มันเป็นยังไง เป็นเรื่องง่ายๆเลยคือเหมือนอย่างที่เราไปนั่งเรียนหนังสือเนี่ยเรียนมาทั้งเทอมฮะเรียนปริญญาตรีทั้งเทอมเนี่ยจบมาอ้าวเฮ้ยเลิกเรียนอะไรไปวะยังไม่รู้เรื่องเลยนึกออกไหมเรียนปริญญาโทบางคนสอนสอนพูดไปเรื่อยฮะจบมาไม่รู้เรื่องนะครับคือก็คือว่า คนบางคนเนี่ยใช้เวลาสามวินาทีเนี่ยเขาก็ present ตัวเองได้แล้ว ออกจอทีวีออกจอโทรทัศน์เนี่ยเขาก็พูดรู้เรื่องคุยรู้เรื่องนะครับแต่บางคนพูดสี่ชั่วโมงยังพูดไม่รู้เรื่องเลยนึกออกไหมฮะ บางคนสอนทั้งเทอมก็ยิ่งไม่รู้เรื่องหนักเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยการตลาดต้องสื่อสารเก่งนะครับ เคล็ดลับที่ห้าครับจะต้องรู้จักลูกค้าครับ คือเราเป็นนักการตลาดเนี่ยจะต้องรู้จักว่าลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นคนสูงอายุเป็นคนประเภทอะไรนะครับบางบางกลุ่มเนี่ยเป็นคนรักความงาม อย่างสินค้าที่ขายผู้หญิงเนี่ยเป็นคนรักความงามคือ จะขายง่ายหน่อยหนึ่งนะครับผู้หญิง ผู้หญิงชอบช้อปปิ้งนะครับก็จะใช้จ่ายง่ายนะครับแล้วก็คนที่ดูแลสุขภาพตัวเองนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีอาหารประเภท ที่เป็นผักปลอดสารพิษใช่ไหมเออก็ก็ดูแลสุขภาพตัวเองก็ก็ จ่ายเงินราคาสูงขึ้นครับกล้าจ่ายนะครับ สินค้าสำหรับเด็ก แพงนะครับสมัยนี้แพงนะครับแล้วก็ แล้วก็ ดีมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่ผู้ปกครองครับมีลูกน้อยถูกไหมมีลูกแค่หนึ่งคนสองคนเนี่ยเขาก็กล้าซื้อของแพงๆให้ลูกใช้นะครับดังนั้นสินค้าสำหรับเด็กเนี่ยถ้าทำแล้วดีจริงๆเนี่ยคนกล้าซื้อกล้าใช้ครับนะครับไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ออกนะฮะ ถ้าธุรกิจดีสินค้าดีคนเขาก็กล้าจ่ายเงินนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักลูกค้าคุณครับว่าเฮ้ยเขาเป็นคนจ่ายแบบไหนเขาเป็นคนใช้แบบไหนนะครับ
สนับสนุนรายการโดยนายอินรู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ บี ทู เอส รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Writing your mind เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
กลุ่มลูกค้าเนี่ยคือถ้าเราไปขายเบียร์บางเบียร์บางยี่ห้อเนี่ยนะฮะ ดื่มสองขวดเมา โหยคนต่างจังหวัดชอบมากเลยนะครับประหยัดนะฮะคือเราไม่เน้นรสชาตินะฮะเราเน้นประหยัดนะครับ บางอันเป็นเบียร์พรีเมียม กินเท่าไหร่ก็ไม่เมานะครับเพราะว่า
พิเศษสุดสำหรับคุณผู้ชมนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Rester Book ได้แล้ววันนี้ฟรีที่ App Store สำหรับ iOS Search คำว่า Rester Book พิเศษดาวน์โหลดวันนี้รับฟรีค่ะ อีบุ๊ก สองเล่มเรื่องความสุขและ Positive Thinking
เลสเตอร์ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ เปิดตัว Mars นวัตกรรมการนวดแห่งทศวรรษ พร้อมชูโดมปกรณ์ลำตัวแทนคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ Limited Edition เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว พิเศษด้วยสุดยอดนวัตกรรม Music Synchronize ที่ดีไซน์มาให้การนวดประสานรับกับทุกจังหวะดนตรี พร้อมเปิดตัวโดมปกรณ์ลำ ร่วมแสดงศักยภาพของระบบการทำงานอัจฉริยะ ที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ พิสูจน์ประสบการณ์ผ่อนคลายเหนือระดับไปกับทุกๆสัมผัสประทับใจด้วย Mars
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Damrong Pinkoon
เคล็ดลับการตลาดข้อที่หกนะครับจะต้องรู้จักพฤติกรรมกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยคือถ้าเราไปขายเบียร์บางเบียร์บางยี่ห้อเนี่ยนะฮะ ดื่มสองขวดเมา โหยคนต่างจังหวัดชอบมากเลยนะครับประหยัดนะฮะคือเราไม่เน้นรสชาตินะฮะเราเน้นประหยัดนะครับ บางอันเป็นเบียร์พรีเมียม กินเท่าไหร่ก็ไม่เมานะครับเพราะว่ามันอ่อนนะฮะแปดขวดยังไม่เมาเลยนะครับก็คนต่างจังหวัดไม่ชอบนะครับชอบเฉพาะคนในกรุงเทพนะฮะ อันที่เจ็ดครับเคล็ดลับการตลาดครับจะต้องมีกลยุทธ์ฮะ กลยุทธ์ของสินค้าเจ้าตลาดเนี่ย จะต้องใช้แบบนึง ผู้นำการตลาดที่มี Market Share เยอะๆนะครับก็จะใช้กลยุทธ์แบบนึงในการนำเสนอนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับของผมเหมือนกันนะถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ต้องมาลงคอร์สสัมมนานะครับเคล็ดลับการตลาด ดีไหม ไม่ได้บอกง่ายๆนะฮะอันนี้ต้องเสียตังค์แล้วนะฮะ สินค้าเจ้าตลาดกลยุทธ์แบบหนึ่งผู้ท้าชิงนะครับคือ Market Challenger นะครับต้องใช้กลยุทธ์อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกันกับเจ้าตลาดถ้าทะลึ่งไปใช้กลยุทธ์แบบเดียวกันกับเจ้าตลาดก็ถือว่าคุณใช้กลยุทธ์ไม่เป็นนะครับสินค้า เลียนแบบสินค้าที่เป็น ลอกเลียนแบบของคนอื่นมาเนี่ยก็ต้องใช้กลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งต่างกันเข้าไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณอยากจะฝึกเป็นนักการตลาดขั้นเทพนะครับต้องไปเรียนฮะ หรือไม่ก็อ่านนี่เลยครับ ปีศาจกลยุทธ์ฮะ นะครับ มีกลยุทธ์ใหม่ๆมากมายนะครับ ที่จะทำให้คุณรู้ว่า เฮ้ย กลยุทธ์มีอะไรบ้าง นี่นะครับ นี่แค่ นิดเดียวเองนะฮะ เคล็ดลับการตลาดครับ ข้อที่แปดนะครับ คุณจะต้องเข้าถึงจิตใจผู้บริโภคให้ได้ จะต้องเข้าถึงว่า ความต้องการลึกๆของผู้บริโภคคืออะไรนะฮะ ผู้หญิงครับ เน้นผู้หญิงเลยแล้วกัน เพราะว่าสินค้าที่ขายผู้หญิงเนี่ย เขาก็ ก็มีออกมาเยอะแยะมากมายนะ บางอย่างก็บอกว่า ทานอันเนี้ยแล้วมันมีคอลลาเจน มีวิตามิน อี วิตามิน ดี ทำอะไรก็ไม่รู้อะ ทำให้ผิวสวย ผิวขาวนะ มีตรงนู้นก็ขาวจุดนี้ก็ขาวจุดนั้นก็ขาวอะไรอย่างเงี้ย ขาวทุกจุดเลย ขาวเป็นส่วนๆไปนะฮะ ถ้าเวลาใช้ต้องซื้อมาครบให้ทั้งตัวนะ ไม่งั้นเป็น เป็น จะเป็นด่างๆ เป็นบางจุดนะฮะ นะครับ ผู้หญิงครับต้องการ หุ่นดีก็ขายเสื้อที่มันกระชับหุ่น ก็ขายได้เยอะเลยครับ คนส่วนใหญ่อยากรวยเร็วใช่ไหม หวยขายดีไหม ขายดีครับ หวยทั้งบนดินทั้งใต้ดินเนี่ย ขายดีหมดเลยนะฮะ ขายดีทุกวันเลย โดยเฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับ ยิ่งขายดีมากเลยนะฮะ มอเตอร์ไซค์ แบบหนึ่งเป็นของผู้ชายขี่ใช่ป่ะ อีกแบบหนึ่งก็เป็นของผู้หญิงขี่ มันก็ไม่เหมือนกันอีก ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าถึงจิตใจผู้บริโภคครับ ผู้ชายขี่ก็เพื่อโชว์สาวๆ เพื่อให้สาวๆมาซ้อนข้างหลัง ใช่ไหม อืม ประมาณนั้นนะครับ เคล็ดลับการตลาดครับ ข้อที่เก้านะครับ จะต้องรู้จักวิธีรักษาฐานลูกค้าเดิม ก็คือรักษาลูกค้าเดิมนั่นแหละนะฮะ ดูแลเขาให้ดีๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าเดิมเนี่ย เขาชอบสินค้าเราอยู่แล้ว คนที่ยอมควักเงินซื้อสินค้าเราเนี่ย คนที่ควักเงินมาใช้บริการเราเนี่ย เขาก็ มั่นใจในตัวเราแล้วนะครับ ก็เลยจะต้องรักษาเขาให้ไว้ดีๆนะฮะ เพราะว่าการหาลูกค้าใหม่เนี่ยใช้เงินทุนมากกว่า การรักษาลูกค้าเดิมเนี่ยถึงห้าเท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราประหยัดเงินเอาไว้เก็บเอาไว้นะครับ โดยที่รักษาฐานลูกค้าเดิมนะฮะ คนจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับ ร้านตัดผม ร้านตัดเสื้อ ร้านตัดกางเกง สายการบิน ธนาคารจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะฮะ แต่ถ้าคุณทำให้ลูกค้าพวกนี้หลุดไปเนี่ย เขาก็จะไปที่อื่นเลย แล้วก็ไม่มีวันกลับมาอีก นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยควรรักษาลูกค้า ประจำเอาไว้ให้ดีๆนะครับ อันที่สิบครับ เคล็ดลับการตลาดจะต้องมีกลยุทธ์ในการหาลูกค้าใหม่ๆเสมอ นักการตลาดที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องฝึกฝนตนเอง ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเฮ้ยเราไม่ได้เก่งคนเดียวนะก็ยังมีองค์กรอื่นนะครับทั้งที่ทำการสื่อสารองค์กรทำอาหารองค์กรทำอะไรอีกมากมายนะครับที่เขาเก่งๆมีนักการตลาดเก่งๆนะครับ เพื่อฝึกมุมมองใหม่ๆครับเพื่อให้เราได้คิดอะไรใหม่ๆเพื่อใครออกสินค้าใหม่มาเคยลองเป๊ปซี่ที่เป็นสีฟ้าไหม บางคนลองไม่ทันนะฮะเพราะเขาออกมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะฮะต้องพอออกมาปุ๊บต้องรีบลองเลยนะครับสินค้าใหม่ที่ออกมาเนี่ยผมดื่มฮะลองดื่มสินค้าใหม่ที่ออกมาเป็นกาแฟกระป๋องเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเป็น functional drink เป็น beauty drink ของผู้หญิงเนี่ยผมก็ไปซื้อมาดื่มลองดูว่าอันไหนมันอร่อยกว่ากันขนมขบเคี้ยวอะไรที่ออกมาใหม่ผมก็ลองกินทุกอย่างฮะเพราะถ้าไม่ลองเดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันหายไปอ้าว ยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเชยฮะนะครับเป็นนักการตลาดก็ต้องต้องคุยเรื่องการตลาดให้รู้เรื่องนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ข้อสุดท้ายฮะแถมให้ นะครับ วิธีการ เข้าตลาดนะครับเคล็ดลับของการเข้าไปดูว่าเราจะไปทำธุรกิจแบบไหนดีอย่างเช่น ธุรกิจมีหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยผมแนะนำให้ดูว่ามูลค่าของตลาด ที่มันใหญ่หรือมันเล็กนะครับถ้ามูลค่าตลาดใหญ่เราจะเปรียบเทียบว่ามันคือเค้กก้อนใหญ่ๆนะครับเค้กก้อนใหญ่ๆอย่างเช่นอะไร ตลาดน้ำดื่มฮะตลาดน้ำดื่มใหญ่มากเลยนะครับขายเป็นแสนล้านนะครับถ้าเกิดคุณไปแชร์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้มาหลายพันล้านแล้ว นึกออกไหมฮะเค้ก ก้อนใหญ่ๆอีกอันนึงตลาดแก๊สครับ คนคนหลายคนไม่รู้นะบริษัทที่ร่ำรวยมากก็คือสยามแก๊สนะครับขายเป็นแสนล้านนะครับขายรวยแบบเงียบๆนะฮะแต่ว่าคนก็ไม่รู้นะฮะพอมีคนทำ ช่วงช่วงที่น้ำมันราคาแพงๆเนี่ยมีคนก็มาทำติดแก๊สรถยนต์ใช่ไหม รวยเป็นพันล้าน หลายคนคิดว่าเยอะนะฮะแต่จริงๆมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งแสนล้านที่สยามแก๊สเขามีรายได้นึกออกไหมแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนยักษ์ใหญ่เนี่ยคุณก็รวยแล้ว ตลาดคุณก็ไปดูก่อนตลาดมันใหญ่ขนาดไหน อย่ามาแย่งกันตลาดชิ้นเล็กๆก้อนเล็กๆไม่ work ครับเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ไม่รวยด้วยนะครับดังนั้นมองหาเค้กก้อนใหญ่ครับ แล้วลุยเต็มที่